นี่คนหนึ่ง ที่องค์นี้ก่อนนะ จะโปรยนะองค์ของเราไหน นี่อ่าใช่โปรยครับโปรยโปรยค่อยๆคนหนึ่งก่อนสองมือสองมือลูก เออโปรยโปรยอ่า องค์นู้นลูกองค์นู้นที่เราจะโปรย องค์เดียวครับเดียวครับ องค์นู้นนะองค์นู้นเล็ก ลูกสาวเหรอโอ้อ่าดีดีลูกดีเลยลูกโอ้ยครับ อ่า
อาจารย์ตุนโปรยหน่อยอาจารย์ตุน
เอาพานลูกพานมา ปลดออกค่อยๆปลดออก กรปฏิบัปเป มังคลมูรติ
โมริยา
กรปฏิบัปเป
โมริยา
มังคลมูรติ
โมริยา
เดี๋ยวเดินไปนี่นะ ทุกคนนะครับต่อแถวต่อแถวลูก แล้วเดี๋ยวก็จะเจออ่ะนะ หน้านะครับพ่อครูนะครับแล้วเดี๋ยวทุกท่านนะฮะ ต่อแถวนะครับ แล้วเราจะส่งท่านที่ตรงนั้นก็ได้
มาแล้วนี่ครับทางนี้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  เวียนเวียนเวียนขวาครับผมเวียนขวา โมริยา โมริยา
ไปฮะเอา ได้ได้ เอาทุกท่านนะครับมาฮะแล้วเดี๋ยวค่อยสวดมนต์ตอนท้ายแป๊บเดียวเสร็จครับ กล่าวตามพ่อครูอเนนะ
อเนนะ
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 มูจเนนะ
มูจเนนะ
วิคเนสายะ
วิคเนสายะ
นะโม
นะโม
นะมหา
นะมหา
อเนนะ
คเนนะ
สริตายะ วิคเนสายะ
วิคเนสายะ
สังตัง นะโม
นะโม นะมหา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อพระแม่คงคา
ต่อพระแม่คงคา
พระศรีคเนศ
องค์พระศรีคเนศ
ทวยเทพเทวา
ถวยเทพเทวา
อีกทั้งครูบาอาจารย์
อีกทั้งครูบาอาจารย์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำผิดสิ่งใด
ทำผิดสิ่งใด
โปรดอภัย
โปรดอภัย
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
เครื่องไหว้
เครื่องไหว้
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
สิ่งใดก็แล้วแต่
สิ่งใดก็แล้วแต่
เกินหรือขาดไปบ้าง
เกินเหลือขาดไปบ้าง
โปรดจะสั่งซึ่งเมตตา
โปรดสร้างซึ่งเมตตา
กรุณาอภัยโทษ
กรุณาอภัยโทษ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอส่งเสด็จ
ขอส่งเสด็จ
องค์มหาคณปติ
องค์มหาคณปติ
ศรีคเนศวร
ศรีคเนศวร
ทุกภาคอวตาร
ทุกภาคอวตาร
ขอพระองค์ท่าน
ขอพระองค์ท่าน
กลับสู่สวงสวรรค์
กลับสู่สวงสวรรค์
เขาไกรลาศคีรี
เขาไกรราชคีรี
พลังบารมี
พลังบารมี
แห่งพระองค์
แห่งพระองค์
จงสถิต
จงสถิต
อยู่คู่กับความศรัทธา
อยู่คู่กับความศรัทธา
ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
พระพิฆเนศ ดังนั้นพรแห่งพระพิฆเนศ สำเร็จทุกประการ
สำเร็จทุกประการ
คิดสิ่งใด
คิดสิ่งใด
ให้ได้ในสิ่งนั้น
ให้ได้ในสิ่งนั้น
สำเร็จอย่างอัศจรรย์ทันใจ
สำเร็จอย่างอัศจรรย์ทันใจ
สำเร็จทุกประการ
สำเร็จทุกประการ
โชคดีมีโชค
โชคดีมีโชค
กรปฏิบัติ
โมริยา
มังกรมูรติ
โมริยา
บัปปะ
โมริยา
กรปฏิบัติ
โมริยา
มังกรมูรติ
โมริยา
กรปฏิบัติ
โมริยา
มังกรมูรติ
โมริยา
โมริยาเรบาบาโมริยาเร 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 เอานะครับเอาโอเครับพรพร้อมกันเดี๋ยวพ่อครูจุลเจิมให้ทุกคน อ่ะทีนี้ยี่สิบแปดเหรียญ